สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาสอนวาดรูปง่ายๆเป็นขนมชั้นนะคะ ก่อนอื่นเลยไปที่หน้าแรกของ Procreate กดคำว่า Import นะคะ เพื่อที่จะนำไฟล์กระดาษนำมาใช้นะคะ ใช้ Texture ที่ สามจุดหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะได้ layer แบบนี้เนาะ ก็มาเลือกสีที่จะใช้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ จากนั้นนะไปที่ประแจ Canvas กดเปิด Drawing Guide และ Edit Drawing Guide เลือก Isometric นะคะ คำว่า Grid Size เราจะปรับขนาดของ Grid เนาะ ส่วน Opacity ก็จะลดลงและกดคำว่า Done ค่ะ จากนั้นกิ๊กก็จะกดที่ Layer และเปลี่ยนชื่อเป็นขนมชั้นนะคะ Brush ที่จะใช้วันนี้คือ Brush Water ทู ค่ะ แต่ขอให้เพื่อนๆตั้งค่าเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ กดเข้าไปที่ตัว Brush เลยค่ะ จากนั้นไปที่คำว่า Apple Pencil นะคะ Pressure อันนี้ปรับให้ Max เลยนะคะ เพื่อที่จะได้หัวปลายแหลมนะคะ กดโอเคค่ะ ขอแก้ Grid Size นิดหน่อยนะคะ อ่า เป็น Isometric เนาะ แล้วก็เราจะจับใช้ปากกานะคะ วางที่จุดสีเขียวแล้วก็หมุนเขาลงมาแบบนี้นะคะ พอหมุนได้แบบนี้แล้วนะ กิ๊กก็จะเริ่มวาดขนมชั้นค่ะ ก็ให้วาดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ที่เราต้องเปิด Isometric นะคะ ก็เพราะว่าเพื่อที่จะเป็นไกด์เนาะ หรือว่าเป็นแนวทางให้เราวาดสี่เหลี่ยมได้ไม่เบี้ยวนั่นเองค่ะ วาดกรอบก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆระบายสีลงไปแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องกังวลว่าสีมันจะไม่เข้ากันเนาะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยใช้ blending ในการเกลี่ยเอานะคะ blending นะคะ เกลี่ยเลย โอเคค่ะ พอเกลี่ยได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ระบายสีด้านข้างสองข้างต่อนะคะ ปรับเลือกความเข้มของสีชมพูขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็ใช้สี brush water two ที่เราปรับเมื่อกี้นะคะ ระบายลงไปค่ะ เป็นด้านหนึ่งนะคะ ให้พยายามเว้นสีขาวไว้ด้านบนนิดหน่อยนะคะ เป็นช่องว่างเนาะ เพื่อที่จะทำให้เกิดเป็นแสงนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้มันเป็นขอบเป็นชั้นนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เปลี่ยนสีชมพูให้สว่างขึ้นและเพิ่ม layer ใหม่ และระบายอีกด้านนึงค่ะ ใช้ brush blending ในการเกลี่ยสีนะคะ เกลี่ยให้เข้ากัน เมื่อเราเปิด layer ของ texture ดูนะคะ layer ที่ หก ถ้าเราปิดเอาเครื่องหมายเช็คถูกออกก็จะทำให้ไม่มีแสงสีเข้มแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของคุณสมบัติของ texture สามจุดหนึ่ง นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการปรับสีเล็กน้อยค่ะ ไปที่คทาวิเศษเนาะ แล้วก็มาที่ brightness นะคะ ปรับขึ้นเล็กน้อยนิดนึงนะคะ จากนั้นนะกิ๊กก็จะรวม layer นะคะ หรือว่า merge layer เนาะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะใช้ selection tool แบบ freehand นะคะ ทำเป็นขนมชั้นนั่นเอง ขีดลากลงมาเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้กดคำว่า add นะคะ หรือเครื่องหมายบวกนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ปากกานะคะ ลากชั้นที่สองต่อเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่า add ปรับ feather เล็กน้อยนะคะ แล้วไปที่คทาวิเศษ Hue Sat and Brightness ปรับ Brightness ให้เยอะๆ ลด Saturation ลงนะคะ ตรงนี้บอกไม่ได้นะคะว่าเท่าไหร่เนาะ แต่พยายามเลือกให้มันเป็นสีขาวๆ ให้สว่างๆขึ้นนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ กิ๊กจะใช้ Freehand เหมือนเดิมนะคะ วงบริเวณด้านบนของขนมชั้น ปรับ Feather ไปที่คทาวิเศษ Hue Sat and Brightness ลด Brightness ลง เพิ่ม Saturation เพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อที่จะทำให้ขนมชั้นมีความเข้มมากขึ้น ใครจะเล่นสีนะคะ ก็ให้ไปที่คำว่า Hue เนาะ ช่วยในเรื่องของการปรับเปลี่ยนสีได้ค่ะ จากนั้นด้านล่างนะคะ ก็จะใช้ Freehand ของคทาของ Selection Tool เหมือนกันนะคะ ปรับ Feather คทาวิเศษเลือกอันแรกเนาะ จากนั้นก็เพิ่ม Saturation และลด Brightness ลงให้เข้มขึ้นค่ะ เพราะว่าตรงบริเวณฐานของขนมชั้นนะคะ ก็เราจะเพิ่มความเข้มขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นเงาด้วยเนาะ พอได้สีสันแบบนี้แล้วนะคะ ไปที่ประแจเนาะเพื่อปิดตัวไกด์นะคะ แล้วก็ให้ Duplicate Layer ขึ้นนะคะ ผลักไปทางซ้าย กดคำว่า Duplicate นะคะ ใครที่อยากได้สีเข้มๆก็นำสองชั้นนี้นะคะ สอง layer มา merge กันเลย แต่ถ้าใครรู้สึกเข้มไปก็ลด opacity ของ layer ที่เรา duplicate นะคะ แล้วก็รวม layer ค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มความเข้มให้กับตัวขนมชั้นนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เครื่องหมายลูกศรขยับตำแหน่งนะคะ แล้วทำการ duplicate ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ใช้ลูกศรขยับปรับตำแหน่ง ย้ายมาไว้ด้านหน้าตรงใกล้เรานะคะ กดเครื่องหมายเช็คถูกเพื่อดูว่า layer อยู่ตรงไหนนะ จากนั้นกดคำว่า rename เพื่อเปลี่ยนชื่อนะคะ กิ๊กจะทำการเขียนว่าเป็นด้านที่อยู่หน้าสุดนะคะ จากนั้นกิ๊กก็จะไปที่คทาวิเศษ ปรับ hue นะคะ ให้ลดลง เพื่อที่จะเปลี่ยนจากขนมชั้นสีชมพูเป็นขนมชั้นอัญชันสีม่วงแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วเนาะ ก็จะ duplicate อีกหนึ่งครั้ง นำ layer ด้านล่างนะคะ ใช้เครื่องหมายลูกศรขยับเขาให้ไปอยู่ด้านหลังสุดเนาะ จากนั้นนะกิ๊กก็จะลดลงของขนาดนิดนึง แล้วไปที่คทาวิเศษ adjustment นะคะ ปรับสี ขนมชั้นอันที่สามนี้นะคะ กิ๊กก็จะตั้งใจทำเป็นขนมชั้นใบเตยนะคะ สีเขียวค่ะ อันนี้ก็ลองลองเล่นปรับสีดูนะคะ ถ้าเราลด saturation ลงนะคะ ก็จะทำให้สีมีความซีดมากขึ้นเนาะ ก็จะได้เป็นสีเขียวอ่อนๆ ซีดๆ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกิ๊กก็จะกด rename ไปเขียนว่าชั้นที่อยู่ด้านล่างสุด หรือเขียนว่าหลังสุดก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการบอกเราให้เรารู้เนาะ แล้วไปที่ยางลบนะคะ ลบส่วนที่มันทับกันออกนั่นเองค่ะ ตรงนี้เราทำงานอยู่ layer ของสีเขียว ขนมชั้นใบเตย เราก็ทำการลบขนมชั้นใบเตยที่มันทับกับขนมชั้นสีม่วงและสีชมพูนะคะ ลบลง ลบออกไปได้เลยค่ะ ลบให้สะอาดนะคะ มาที่ขนมชั้นสีชมพูบ้าง แล้วก็ลบส่วนที่มันทับกันออกนั่นเอง จากนั้นเลือก layer ทั้งสามนะคะ แล้วใช้เครื่องหมายลูกศรค่ะ ทำการขยับเปิด Magnetic และ Snapping ด้วยนะคะ อ่า เพื่อที่จะให้เขา guideline เราว่าเราจะวางขนมชั้นไว้ตรงไหนนะคะ จากนั้นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ย้ายไปไว้ด้านล่างสุดนะคะ ไปที่ประแจกด Add และ Insert a Photo เลือกใบตองที่เราวาดไว้เมื่อกี้นะคะ ใครจะวาดใบตองใหม่ก็ได้นะคะ อันนี้กิ๊กสาธิตให้ดูเนาะว่าใบตองที่เราทำตอนแรกเราก็สามารถนำมาใช้ได้เลยแบบนี้นะคะ แต่จะสังเกตเห็นว่าสีมันเข้มขึ้นเนาะ เพราะว่าเรามี layer texture ซ้อน layer texture อยู่ เพราะฉะนั้นกิ๊กก็จะลด opacity ของใบตอง layer ที่ เก้า ที่กิ๊กนำเข้าเมื่อกี้นะคะลง โดยกิ๊กก็จะกดที่ตัว N นะคะของ layer ที่ เก้า แล้วลบค่ะ แต่ตอนนี้กิ๊กก็จะรวม layer ของขนมชั้นไว้ก่อนและทำการ Duplicate Layer นะคะ และทำการเปลี่ยนชื่อว่าเป็นสำรองนะคะ เผื่อว่าทำผิดพลาดเนาะ แล้วเอานำเครื่องหมายเช็คถูกออกด้วยนะ ส่วน New Layer Group ด้านล่างก็จะกด Flatten เพื่อรวม Layer เข้าเป็น Layer เดียวกันแบบนี้นะคะ จากนั้นไปที่ Layer ที่ เก้า กดยางลบ ยางลบที่กิ๊กใช้จะเป็นยางลบ Blending นะคะ ลบส่วนของใบตองที่ทับกับขนมชั้นออกค่ะ ลบไปเลยนะ ค่อยๆลบนะคะ อีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยในการลบนะคะ ก็คือใช้ selection tool ค่ะ แบบ freehand นะคะ เลือกบริเวณที่เราต้องการลบเลย ให้วงไว้นะคะ จากนั้นไปที่ layer ที่ เก้า หรือ layer ที่เราต้องการลบ กดคำว่า clear ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการลบที่เร็วแล้วก็ง่ายด้วยนะคะ แล้วใช้ยางลบเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ มาที่ layer นะคะ กดที่ตัว N แล้วลด opacity ของใบตองลงนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าใบตองนี้มี layer ซ้อน layer อยู่ เพราะฉะนั้นมันเข้มเกินไปนะคะ มันจะไม่เข้ากันเนาะ แล้วใช้ selection tool นะคะ เลือกบริเวณด้านล่างนะคะ ที่ขนมชั้นเนี่ยวางอยู่ ปรับ feather เล็กน้อยนะ แล้วใช้ adjustment ค่ะ ปรับ brightness ให้ลดลงนะคะ เพื่อทำให้เกิดเงาเนาะ ก็จะได้เป็นเงาของขนมชั้นที่ซ้อนอยู่บนใบเตยแบบนี้นะคะ ขออภัยค่ะ ที่ซ้อนอยู่บนใบตองแบบนี้นะ แล้วใช้ blending นะคะ ช่วยเกลี่ยเงาเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ แต่การใช้ blending ในครั้งนี้ เพื่อนๆจะต้องใช้ brush blending นะคะ ปาดเป็นแนวเดียวกับใบตองเนาะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวสีของใบตองจะสีขาวตรงเป็นเส้นๆของใบตองจะเพี้ยนไปนะคะ ตรงนี้ต้องค่อยๆทำแล้วก็ระมัดระวังเนาะ ส่วนใครจะไม่ใช้ blending ในการเกลี่ยช่วยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราทำก็ดีอยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้เราทำให้ดียิ่งขึ้นโดยการใช้ brush blending ช่วยให้มันเนียนเท่านั้นเองนะคะในขั้นตอนนี้นะ กิ๊กก็จะทำใช้ selection tool เนี่ยแหละค่ะ ปรับสีของฐานของขนมชั้นเพิ่มอีกเล็กน้อยนะคะ ลด brightness เพื่อเพิ่มความเข้ม เพิ่ม sat เพื่อเพิ่มสีสันสดใสนะคะ โอเค ให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเลือกทั้งสอง layer แล้วใช้เครื่องหมายลูกศร ย่อเขาลงนะคะ วางไว้ตรงกลาง มาที่ layer ใบตองใช้ Selection Tool นะคะ เลือกบริเวณขอบใบตองค่ะ ปรับ Feather นะคะ ประมาณ เก้า แล้วไปที่คทาวิเศษเพิ่ม Brightness เพิ่ม Saturation ปรับ Hue นะคะ ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เขามีสีเหลืองนะคะ แบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ขนมชั้นบนใบตองเรียบร้อยแล้วค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ กิ๊กจะสอนเขียนตัวหนังสือเหมือนกิ๊กที่ชอบทำในหน้าปกคลิป หน้าปก YouTube นะคะ ก็ให้ไปที่การเพิ่ม layer นะคะ กดที่ตัวบวก เลือก brush นะคะ เป็น Enjoy Watercolor ค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกสีค่ะ กิ๊กจะใช้สีน้ำตาลหน่อยๆนะคะ แล้วไปที่ประแจ Canvas Edit Drawing Guide นะคะ เลือก สอง ดี Grid ปรับ Grid Size เล็กน้อย ลด Opacity ลงและกด Done นะคะ เพื่อให้เราจะได้เห็นเป็นเส้นบรรทัดเนาะ จากนั้นเราก็เพิ่มขนาดปรับขนาดหัวแปรงที่เราชอบแล้วเขียนลงไปนะคะว่าเป็นขนมชั้นค่ะ ตามแตะตัวหนังสือของเพื่อนๆได้เลยนะคะ จากนั้นก็ขีดสักประมาณสองขีดแบบนี้เนาะ แล้วปิด Drawing Guide ด้วยนะคะ กิ๊กก็จะใช้ Selection Tool นะคะ แบบ Freehand เลือกบริเวณด้านล่างของตัวหนังสือ ปรับ Feather นะคะ แล้วไปที่คทาวิเศษ Adjustment ที่เดิมที่เราชอบ ปรับ Brightness เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เพิ่ม Sat นิดหน่อยนะคะ เพื่อเป็นการไล่สีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรา Duplicate Layer ที่เราเขียนนะคะ เลือก Layer ด้านล่างและลด Opacity ลงค่ะ จากนั้นใช้ลูกศรนะคะ ขยับตำแหน่งเขาให้มาอยู่ด้านข้างๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะสร้างให้เกิดเงา เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ตัวหนังสือที่มีการไล่สีและมีการเพิ่มเงาเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ